สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะ พาเพื่อนๆมาดูกวักมรกตที่เลี้ยงไว้นะคะ เรากะว่า จะตัดเขามาชำทำจำนวนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ จะชำเป็นกิ่งบ้างชำเป็นใบบ้างนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น กวักด่างยอดทองนะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีอยู่หลายกระถางนะเพื่อนๆ เราต้องแบ่งตัดชำบ้างนะเพื่อนๆ เพื่อที่ ให้เขาได้แตกหน่อแตกกอแล้วก็เพื่อขยายทำจำนวนนะคะ ดูกิ่งนี้ กิ่งนี้ เพื่อนๆเห็นไหม ชำเป็นกิ่งหรือชำเป็นใบดี แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจเราก็แบ่งนะเพื่อนๆเขาก็ด่างสวยนะนี่ ด่างหน้าใบหลังใบเลยนะเพื่อนๆเอามาลองตัดดูสิ รู้สึกว่า มีหน่อ มีหน่อมาแล้วนะ นี่ ได้แล้วเพื่อนๆ เขาก็ด่างหน้าใบหลังใบนะเพื่อนๆ นี่ ก็ด่างสวยใช้ได้นะ อันนี้หน่อใหม่สวยเลยเพื่อนๆหน่อใหม่กำลังแทงออกมาสวยเลย ตัดกิ่งนี้สิ อืม อันนี้ก็ด่าง ด่างน้อย ด่างแบบนี้แหละเพื่อนๆ ให้ลูกสวย กวักมรกตไม่ต้องเอาด่างจัดหรอกเพื่อนๆ นี่มาดูกิ่งนี้กิ่งนี้สวยมากใบใหญ่ด้วย อ่า โอ้อันนี้ใบใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ ใบเท่าสามนิ้วได้มั้งเนี่ย ดู สี่นิ้วเลย <laughs> สี่นิ้วนะเพื่อนๆ ใบละสี่นิ้วใบละสามนิ้วโอ้โหด่างสวยใช้ได้มันเนี่ย นี่ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมานะคะ ถ้าเพื่อนๆทักมาช้าเราก็จะ ตัดชำเป็นใบหมดแหละเพื่อนๆ ถ้ามีเพื่อนๆรับเราก็แบ่งปัน ดูกิ่งนี้ กิ่งนี้ อืม เขาด่างไม่จัด แต่เขาก็ด่างทุกใบนะเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้เลยให้ลูกสวย อันนี้ตัดออกมาดู มาช่ำตรงหัว อันนี้กิ่งยาวโดเดเลย ลองตัดออกมาชำสิ อืม อันนี้ตอยาวเลย ตอเก่าเขา เราก็จะเหลือไว้ให้เขาเลี้ยงหน่อใหม่บ้างนะเพื่อนๆเราก็จะไม่ตัดหมดนะ ในตอตอขายดีนะเพื่อนๆสำหรับกวัก สำหรับกวักชนิดนี้ในตอตอ เราเห็นเขาขายขายดีนะ ขายใบหนึ่ง ใบละห้าสิบใบละเจ็ดสิบเลยนะเพื่อนๆ แสดงว่าคนเขาต้องการเยอะช่วงนี้ กิ่งนี้ กิ่งนี้ กิ่งก็ตัดออกมา เขาก็ด่างทุกทุกใบนะเพื่อนๆ แต่ด่างไม่จัดอันนี้รู้สึกว่าเหมือน เหมือนด่างยังไงไม่รู้เหมือนด่างในเนื้อ นี่เราก็เหลือไว้ให้เขาเลี้ยงหน่อบ้างเพื่อนๆ อันนี้ เหลือไว้เขาเลี้ยงหน่อพอละ มาดูกระถางนี่สิอันนี้เป็นยอดทอง ยอดทองแต่ไม่ด่างนะเพื่อนๆนี่ ยอดทอง ไม่รู้เพื่อนๆเห็น ชัดหรือเปล่าขยับกล้องสิ อืมอย่างนี้ค่อยยังชั่ว นี่เพื่อนๆอันนี้เป็นกวักยอดทอง เราก็จะตัด กิ่งเก่าเขาชำ นี่ อันไหนตัดแล้วเราก็จะใช้ปูนทาทีหลังนะเพื่อนๆ ทาตอแม่เขาไว้ อันนี้ยอดทอง ยอดทองก็ขายดีนะในโตโตน่ะ เออ ยอดทองกับยอดทองด่างอ่ะ ขายดีนะ นี่ ถ้าใบแก่แล้วเขาก็จะเข้าเขียว เขียวนิดๆนะเพื่อนๆแต่ไม่ใช่ว่าเขียวเขียวเลยนะเขาก็มีความเป็นยอดทอง มีออกเหลืองๆอยู่นะเพื่อนๆถ้าใบแก่แล้วมันก็จะประมาณนี้นะสำหรับยอดทอง อันนี้อันนี้ เอาไว้ให้เขาเลี้ยงหน่อใหม่ก่อน เพราะเขามีหน่ออยู่ มีหน่อ ไว้เขาเลี้ยงหน่อเรากะว่าจะ เปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาด้วยเพื่อนๆพอดีมันมีหน่อก็เลยเออ รอให้หน่อเขาโตก่อน เดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนหน่อ อันนี้สงสัย หัวเน่ารากเน่า อันเนี้ยกระถางนี้ มาดูกระถางนี้กระถางนี้ กระถางนี้ อันนี้ก็เป็นยอดทองด่างนะเพื่อนๆ ยอดทองด่าง ตัดออกมาชำให้หมด อืม นี่ ก็ด่างสวยนะ ด่างสวยอยู่นะกิ่งนี้ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะเพื่อนๆ ถ้ากิ่งนี้เราก็ขายอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ รวมส่ง นี่ ด่างสวยนะเพื่อนๆ ด่างหน้าใบหลังใบ นี่ ถ้าเพื่อนๆไม่รับเราก็จะ ตัดชำใบให้หมดนะเพื่อนๆ นี่ มาดูอันนี้ ด่างแบบนี้เลย ชำได้ลูกสวย อืม อันนี้ก็ให้เขาเลี้ยงหน่อ เหมือนมีหน่อออกมา ไว้เขาเลี้ยงหน่อก่อน อันนี้กระถางนี้สงสัยหัวเน่า หัวเน่าแหละเพื่อนๆเนี่ยกระถางเนี่ย นี่ รากลอยออกมาเนี่ยอันนี้ หัวเน่า แต่เขามีหน่อด้วยเราเลยก็เลยไม่อยาก แต่น่าจะ น่าจะไม่ น่าจะไม่เป็นไรแล้วแหละ เหมือนเหมือนแผลเขาแห้ง ไปแล้ว เราไม่อยากขยับไม่อยากจะดึงเขาออกมาเพื่อนๆเพราะว่าเขามีหน่อใหม่กำลังแทงออกมาสวยเลย แล้วก็เอาดินกลบให้เขาหน่อย อืม เดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนหน่อใหม่เพื่อนๆเราจะเอาดินมาเติมให้เขา อันนี้เป็นกวักอะไรไม่รู้มาเสียบเสียบไว้นานจนลืมแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องหาไม้มาดาม มาดามให้เขา จะได้ไม่ล้ม ขยับยังไงไม่รู้ เพื่อนมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ตัดกิ่งนี้ ตัดกิ่งนี้ โอ้ เขาอยู่ในร่มด้วยแหละเพื่อนๆเขาอยู่ใต้ชายคา แสงมันอาจจะไม่ถึง ถ้าแสงถึงเขาก็จะด่างสวยกว่านี้อะเพื่อนๆมันจะเห็นลายด่างชัดกว่านี้ อันนี้กิ่งนี้ กิ่งนี้ตัดดีไหมเนี่ย อืม เราต้องเอาไม้มาดามให้เขา กิ่งนี้ตัดดีไหมเนี่ย กิ่งสวยดีนะ นี่ อันนี้สวยด้วยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆรับไหม ด่างหน้าใบหลังใบนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยความด่าง เขาอยู่ใต้ชายคาเนาะลายด่างมันมันแสงไม่ถึงมันมัน ด่างสวยนะ อันนี้เราขายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะเพื่อนๆ รวมส่ง ก็เท่ากับกิ่งละสี่ร้อย เอากิ่งนี้ นี้ด่างสวยเลย ด่างสวยเลยเอากิ่งนี้ออก อืม นี่อันนี้สวยมาก สวยมากเพื่อนๆนี่ นี่ ด่างหลังใบ นี่ ด่างแบบนี้เลยนะ ด่างทุกใบเลยนะเพื่อนๆกิ่งนี้ นี่ หน้าใบก็สวย นี่ อันนี้ขายอยู่ที่หกเก้าเก้านะเพื่อนๆกิ่งนี้ รวมส่ง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมาเร็วๆนะคะ ทักมาช้าเรา ชำเป็นใบหมด สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สนใจก็ทักมาไม้พิกัดอยู่หัวหินนะคะ สวัสดีค่ะ